ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเออีกครั้งนะคะ ในเพจ Honda Used Car by Sale เอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเอจะมารีวิวนะคะ รถ Honda Civic นะคะ มือ 2 นะคะ เป็นโฉม FC นะคะสำหรับคันนี้สภาพดีมากๆเลย แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็น Honda Civic นะคะ รุ่น 1.8 นะคะ ตัว EL ปี 2018 ค่ะ คันนี้นะคะจะได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ จะมีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์หลังให้นะคะ ลูกค้านะคะใช้คนเดียวนะคะเป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้งานนะคะ แล้วก็ประวัติการเช็คระยะครบเลยนะคะ สามารถตรวจเช็คประวัติได้ค่ะ ของทางเราจะเป็นโชว์รูม Honda นะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ เมื่อหารถมือสองรถทุกคันนะคะ ผ่านการตรวจเช็คนะคะ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว การันตีเลยค่ะว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน 100% นะคะ รถเครื่องเดิมๆเลยไม่ติดแก๊สนะคะ น้ำไม่ท่วมสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 770,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ลูกค้ามีประวัติผ่อนชำระที่ตรงนะคะ ก็สามารถจัดยอดเต็มได้เลยนะคะ มีเรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมดูรถคันนี้ได้เลยนะคะ รถคันนี้รถสวยค่ะ เพิ่งเข้ามาแล้วก็รถไปเร็วนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 086-381-8421 ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้านะคะ มาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันนี้กันก่อนนะคะ ตัวรถนะคะได้ผ่านการทำความสะอาดนะคะ ขัดเคลือบสีมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รถเนี่ยมีการนำไปตรวจเช็คนะคะ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ประวัติตรวจเช็คได้หมดเลยนะคะ ของทางเราจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda ค่ะ ลูกค้าสบายใจเรื่องประวัติรถได้เลยนะคะ อย่างคันนี้จะเป็นตัว EL นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งชุดแต่งนะคะ รอบคัน รถสวยมากๆค่ะ สีนี้มีเข้ามาคันเดียวนะคะ ลูกค้าที่มองหาโฉม FC นะคะ ปีใหม่ๆก็ใช้เงินออกรถน้อยๆนะคะ เอกก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ขนของได้ค่อนข้างเยอะกว้างมากๆนะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงครบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องมือนะคะ แม่แรงนะคะ ยางอะไหล่และซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda นะคะ เอถ่ายให้ลูกค้าดูเลยนะคะ รถไม่มีชนเลยนะคะ เดิมๆ สีเดิมๆหมดเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ เบาะหนังจากโรงงาน Honda เลยนะคะ ภายในสะอาดมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ สะอาดมากๆเลย โฉมนี้นะคะคอนโซลเขาทำดูออกมาแนวสปอร์ตนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ปุ่มทุกปุ่มนะคะ ทางโชว์รูมเรามีการนำรถเนี่ยมาตรวจเช็คนะคะ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ทุกปุ่มได้ทุกอย่างเลยนะคะ นี้เบาะหนังนะคะเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆเลยนะคะ สะอาดไม่มีรอยเลอะเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันบ้างนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะสำหรับตัว EL นะคะ ภายในสะอาดคอนโซลนะคะ ออกแบบแนวสปอร์ตนะคะ ดูหรูหรา คันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งไปที่ 76,000 กิโลนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้หมดเลยนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อนะคะ ระบบไร้สายบลูทูธนะคะ Apple CarPlay ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหลัง สะอาดมากๆ แล้วก็สวยมากๆค่ะรุ่นนี้ คันนี้ภายในนะคะ ลูกค้าเขาดูแลรถดีค่ะ ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีรอยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็รับสายวางสายมี Siri นะคะ มี cruise control นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าห้องเครื่องนะคะ ทางโชว์รูมนะคะ ได้นำรถเนี่ยมาตรวจเช็คเครื่องยนต์เรียบร้อยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่มีการติดตั้งแก๊สใดๆนะคะ ฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆนะคะ รถคันนี้นะคะ ชิ้นเดิมๆหมดเลย ลูกค้าดูได้นะคะ ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถสวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจเอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 770,000 นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นเนี่ยก็โทรหาเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 086-381-8421 นะคะ หรือว่าจะนัดดูรถนะคะ ก็โทรหาเอได้เลยนะคะ ของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda ค่ะ อยู่สาขาพัฒนาการนะคะ อยากให้รีบเข้ามาดูรถเร็วๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ครบเลยค่ะ ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ประวัติเนี่ยเอสามารถพาลูกค้าไปตรวจเช็คได้เลยนะคะ เพราะว่าของทางเรานะคะรถทุกคันผ่านการตรวจเช็ค แล้วก็คัดมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สบายใจได้เลยนะคะ เรื่องประวัติชนหนักนะคะ น้ำท่วมไม่มีแน่นอน 100% นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เอขอรีวิวรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ